ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน อาตมาพูดถึงนิสัยคนไทยซึ่งต้องแก้ไขด้วยตนเอง แล้วก็ ไม่ได้หวังผลอะไรมากมาย หวังผลจากการสำรวจตัวเอง หวังผลจากการที่ท่านไปปฏิบัติต่อคนอื่นที่ใกล้ชิดแก่ตัวเอง เพราะจริงๆแล้วเราก็หวังผลว่า ในระดับของคนเนี่ยถ้าแก้ไขได้มันจะมีผลต่อคนอื่นในด้านที่ดี ถ้าเสียแล้วมันเสียในด้านที่เลว มียศมีอำนาจมันจะเสียกระจายไป สู่คนอื่น ได้กล่าวแล้วว่าคนไทยเป็นคนขี้ระแวงคนไทยเป็นคนขี้ประจบสอพลอ อันนี้รับรองเลยนะ รับรองว่าคนไทยอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นอยากเด่นอยากดัง เกิดจากการขี้ประจบสอพลอ เกิดจากการยินยอม เกิดจากการเกาะติดคนดังคนมีอำนาจ คนมีเงินมีทอง โดยที่การไม่รู้ว่ากิริยาที่แสดงออกนั้นนะมันช่างน่าสมเพชเวทนา ให้เขามองอย่างถมถุย เพราะอะไร เราอยากจะได้ไปอยู่ในสังคมนั้นๆ อยากจะอวด เราจึงเป็นคนไทยจึงเป็นคนชอบประจบสอพลอเพราะอยากได้ผลประโยชน์จากเงินทองจากชื่อเสียง จากการออกหน้าตาในสังคม เพราะฉะนั้นจึงกล่าวว่า มันจึงมีพวก ไอ้ต้อยกับไอ้จุนเยอะ คำว่าไอ้นี่รวมทั้งผู้หญิงผู้ชายกันแล้วกัน ไอ้ต้อยกับไอ้จุนก็จะมีคำพูดที่หลุดออกจากปากสามคำ แต่ซ่อนไว้ในใจอันลึกลับอยู่สามคำ ได้ครับพี่ ดีครับผมเหมาะสมครับนาย คนที่ประจบ เวลาอยู่กับใครแล้วเขาถามว่าได้สิ่งที่ฉันทำเนี่ยได้ไหมได้ครับพี่ ได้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 ที่พี่ทำเนี่ยดีไหมดีครับผม มันเหมาะสมมันเหมาะสมครับนาย แล้วก็ได้รางวัลไป ไอ้นั่นก็เหลิงไอ้นี่ก็ได้ กลายเป็นหัวโปรด อันนี้ก็เริ่มหูเบาอันนี้เริ่มก็เป็นคนช่างกระซิบช่างนินทา แล้วต่างคนก็ต่างอะไร ปราศจากความจริงใจต่อกันไอ้นั่นก็อยากได้เกียรติ แล้วก็ได้ข้อมูลที่ผิดๆไอ้นี่ก็ประจบสอพลอเพื่ออยากได้ประโยชน์จากการเป็นหัวโปรด แต่ในใจนะท่านไอ้คำว่าได้ครับพี่ดีครับผมเหมาะสมครับนายในใจของคนคิดประจบสอพลอเป็นอย่างนี้ ฉิบหายผมหนี ได้ดีผมกลับตกอับผมทิ้ง ฉิบหายหนีได้ดีกลับตกอับทิ้ง อาตมาเนี่ยเห็นมาเยอะเยอะแล้ว มาเยอะแยะแล้ว แล้วก็ยังสมเพชเวทนาอยู่ ยังสมเพชเวทนาอยู่ไม่ว่าใครก็แล้วแต่เถอะมันช่างน่าสมเพชเวทนาจริงๆท่าน แล้วก็จะขาดความมั่นใจในตัวเองแล้วก็จะเหนื่อยแสนเหนื่อยกลัวแสนกลัว ระแวงแสนระแวงขี้ขลาดแสนขี้ขลาดเมื่อเกิดขึ้นในสภาวะจิตอย่างนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเลิกประจบสพเป็นตัวของตัวเองได้ อยู่แบบตัวเองอยู่แบบพอเหมาะพอควรพอดี เท่านี้ก็ดีกว่าวันก่อนแล้ว มันก็จะไม่ต้องประจบสอพอใครเพราะว่าทุกอย่างเนรมิตได้ด้วยมือเราท่าน